น่าจะเห็นตรงกันค่ะว่าเรื่องจำนำข้าวเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในครั้งนี้
ใช่ครับ
ซึ่งหลังจากการอภิปรายจบไปแล้ว ลงมติผ่านพ้นไปแล้ว แต่เรื่องนี้ยังจะต้องมีภาคต่อไปที่ต้องติดตาม วันนี้ชวนคุณโอภาสมาคุยเรื่องนี้ คือค่อนข้างจะเป็นเรื่องซับซ้อนนิดนึง วันนี้พยายามคุยให้เข้าใจ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะต้องอยู่กับเราทำความเข้าใจไปอีกค่อนข้างยาวเลย สรุปประเด็นที่สำคัญจากการอภิปรายครั้งนี้ของฝ่ายค้านค่ะ
ครับ ก็เรื่องนี้ก็มาจากที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
จุดประเด็นขึ้นมา ก็พูดถึงประเด็นที่ว่าการซื้อขายข้าวของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนั้นน่ะไม่มีจริง คือไม่มีการทำ จี ทู จี จริงแต่เป็นเรื่องของบริษัทเอกชน
อืม
ทั้งบริษัทเอกชนไทยกับบริษัทเอกชนจีนเนี่ยก็คล้ายๆว่าเป็นบริษัทผีอุปโลกขึ้นมาทั้งนั้น
อืม อันนี้คือประเด็นแรกที่สำคัญก็คือ จี ทู จี ไม่มีจริง อันนี้คือตามที่ฝ่ายค้านเขาบอก
ใช่ครับ
อีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองที่ตามมาและเกี่ยวเนื่องกัน
ครับ ก็พอดีอ่ามันก็จะมีประเด็นไปเกี่ยวกับกรณีที่บริษัทสยามอินดิก้า
ใช่ค่ะ สยามอินดิก้า
สยามอินดิก้านี่ก็คือมีการไปจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นมาโดยคุณอภิชาติจันทกุลพรหรือเสี่ยเปียง ซึ่งว่ากันว่ามีความสนิทสนมกับอดีตนายกทักษิณ
อืม อืมอันนี้คือบริษัทที่บอกว่าเป็นบริษัทที่จริงๆไม่ได้เป็น
ครับ
จี ทู จี แต่ขายให้กับสยามอินดิก้านี่แหละขายข้าว
ครับ ที่มีเสี่ยเปียงเป็นตัวละครสำคัญนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็สยามอินดิก้าเนี่ยก็จะโยงไปถึงบริษัท President Agri Trading เพราะว่า
President Agri Trading นี่เป็นบริษัทที่ก่อนหน้านี้เป็นที่คุ้นหูกันมากเพราะว่าเคยมีเรื่องมีราวมาก่อน
ครับก็คือ ใช่ครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องโครงการบ้านเอื้ออาทรทุจริตบ้านเอื้ออาทรถ้าจำกันได้ในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณแต่เรื่องมันมาแดงขึ้นหลังจากที่คมช.ทำการปฏิวัติยึดอำนาจจากรัฐบาลคุณทักษิณเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องก็แดงขึ้นมาแล้วก็มีการสอบ
อืม
อ่าแล้วก็นำไปสู่การฟ้องอ่าปปช.ก็ส่งส่งอัยการแล้วก็ฟ้องต่อศาลฎีกานักการเมือง
จริงๆเรื่องที่ฟ้องตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องโครงการบ้านเอื้ออาทร
ใช่ครับ
แต่บริษัท
ทั้งทั้ง President และ
President
Agri Trading แล้วทั้งคุณ
เข้าไปเกี่ยวข้อง
ใช่ครับแล้วก็โดนดำเนินคดีทั้งตัวบริษัทแล้วก็ตัวคุณอภิชาติ
อืม อืม
อ่าจันทกุลพรเนี่ยครับ
ตอนนั้นที่เรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเอ่อพอมีชื่อนี้ปรากฏออกมาเนี่ยปรากฏว่าทางธนาคารหลายแห่งเลย มีการไปแจ้งความบอกว่าเอ๊ะบริษัท President นี่มีการเอาสัญญาซื้อขายข้าวที่บอกว่าจะส่งไปต่างประเทศ
อ่า
เอาสัญญาตัวเนี้ยไปวนกู้กับ แปดธนาคาร
ใช่ครับก็เต้นกันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นจากเรื่องบ้านเอื้ออาทรก็ไอธนาคารต่างๆซึ่งธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารเอกชนรวมประมาณ เจ็ดแปด แห่งเนี่ยนะครับแล้วก็วงเงินก็ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านเนี่ยที่ปล่อยกู้โดยที่บริษัทอ่าอ่า
อืม
President เนี่ยนะครับก็เอาสัญญาซื้อขายข้าวอ่าอ่าที่มาเวียนเทียนนะครับในการกู้มาค้ำประกันนะฮะ
President อืม อืม
ก็มาทวงทวงเงินกันใหญ่เลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสัญญาตัวนั้นเนี่ยก็บอกว่าพอทางตอนหลังทางปปทใช่ไหมคะ มีการไปตรวจสอบบอกว่าไม่ได้มีการส่งข้าวไปขายจริงด้วยซ้ำ
ใช่ไม่มีการส่งข้าวไปขายจริง
จริงๆก็คือก็เวียนกันอยู่ในประเทศเนี่ยแหละ
ใช่ครับก็เอ่อ พอเรื่องมันแดงขึ้นเนี่ยก็มีการทวงกันไปทวงกันมาก็ทาง ทางบริษัทเอ่อ President เนี่ยเอ่อเขาก็ใช้วิธีการว่าแปลงเป็นคดีแพ่งแทนก็คือให้บริษัทสยามเมดิก้าสยามเมดิก้าที่เป็นบริษัทในเครือบริษัท President เนี่ย
อืม
มา ทำหน้าที่เป็นคนจ่ายทยอยจ่ายให้ใช้หนี้ให้กับ
ใช้หนี้ มีการประนอมหนี้
แบงก์ธนาคารต่างๆแทน
อืม
ก็ทำให้คุณธาริตเพ็งดิตเนี่ยสั่งยุติคดีไม่ฟ้องร้องแต่ว่าคุณดุษฎีอารยอารยวุฒิเนี่ยซึ่ง อดีตเลขาปปทเขาเคยทำคดีนี้มาตั้งแต่สมัยเขาเป็นอดีต
รองอธิบดีดี
รองอธิบดีดี
เอสไออืม
เอส ไอ เขาก็ไม่ยอมนะฮะเขาก็เลยมาทำต่อ เขาเชื่อว่าบอร์ดธนาคารกรุงไทยเนี่ยตอนนี้พูดถึงประเด็นธนาคารกรุงไทยนะฮะว่าบอร์ดธนาคารกรุงไทยเนี่ยคงมีส่วนรู้เห็นด้วย ก็เลยก็จะดำเนินคดีนะฮะก็ส่งไป
ก็คือโฟกัสไปที่คดีที่ไปกู้เงินของธนาคารกรุงไทย คือในส่วนของแบงก์เอกชนรายอื่นเนี่ยเอาผิดเขาไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะฮะเอกชนก็มีสิทธิ์ที่จะปล่อยกู้ยังไงก็ได้ก็คดีนี้ต่อมาก็ส่งไปให้ปปชแต่เหตุนี้เองที่ทำให้คุณดุษฎีเองก็โดนลุมกินโต๊ะอันนี้สุดแล้วก็ถูกย้ายเข้าใจว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้ให้ไม่พอให้ฝ่ายการเมืองไม่พอใจก็ย้ายไป
อืม อืม อ่า ว่ากันว่าเรื่องนี้ใช่ไหมคะเป็นสาเหตุหนึ่งในอาจจะเป็นหลายๆเรื่องที่ทำให้คุณดุษฎีโดนเด้ง
ครับ ครับ ใช่ได้
จากการเป็นเลขาปปท
ไปเป็นรองปลัดยุติธรรมฮะครับ
และล่าสุด คดี President ก็คือเรียกว่ามาอยู่ที่ปปช
ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะบอกว่าในส่วนของสยามอินดิก้าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เพราะว่าคนที่เริ่มตั้งสยามอินดิก้าก็คือ
คุณอภิชาติเสเปียงเนี่ยแหละฮะ
เสี่ยเปียงนี่แหละค่ะ ก็คือวนไปวนมา
แล้วเขาก็แล้วเขาก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท President Agri Trading
ค่ะ
อย่างที่ว่าแล้วก็ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะ ก็คือว่าตอนนี้ที่บอกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นหนังม้วนยาวแน่ ก็คือจะต้องตามต่อในส่วนที่บอกว่า จี ทู จี ไม่มีจริง รัฐบาลก็บอกว่ามีจริง ต่อไปก็ต้องมีการพิสูจน์กันว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
จี ทู จี มีจริงหรือเปล่า อันนั้นประเด็นหนึ่ง แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่บอกว่าบริษัทที่มาซื้อเนี่ย สยามอินดิก้ากับ President Agri Treatment เนี่ยเกี่ยวข้องกัน ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามต่อไปค่ะ เพราะว่า เป็นหนังม้วนยาวค่ะ